เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสิ้นเดือนละ เป็นวันพระ วันพระพร้อม สิบสี่ค่ำเนาะแหมสิบสี่ค่ำ เดือนสิบเอ็ด เมื่อเดือนสิบเอ็ดขึ้นเดือนสิบสอง ยี่สิบห้ามื้อวันเพ็ญ วันเพ็ญเดือนสิบสองก็หมดฤดูกฐิน ฤดูฤดูกาลกฐิน มีอยู่เดือนหนึ่งหลังจากออกพรรษาแล้วก็ก็มีการทอดกฐินวัดนั้นวัดนี้ พุทธประเพณีชาวพุทธ ก็มากระตุ้นการทำกิจกรรมเป็นบุญ บางคนก็ว่ามีอานิสงส์หลาย อานิสงส์การทำบุญกฐิน ก็มีบุญหมดละแม้แต่ว่าเรามีโอกาสได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปนั่นละชีวิตมันก็ต้องดำเนินอยู่กับการ ศึกษาเรียนรู้ ในการทำคุณงามความดีให้เจ้าของเนี่ย เราอาศัยบุญนี่แหละเอาจึงได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ อาศัยบุญนี่แหละจึงได้มาศรัทธาในพุทธศาสนา ได้มา เรียนรู้ ศึกษา ข้อวัดปฏิบัติ ในบุญกุศลมันก็เป็นผลมีผล นี่ก็ต้องอาศัยความศรัทธาในการกระทำ เพราะว่าไม่แม้นว่าทุกคนสิศรัทธาในการทำบุญกุศลคุณงามความดี มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจ อย่างแต่มาทำบุญกับความ ได้บุญก็ต่างกัน มาทำบุญฝั่งทื่อเลขทื่อหวยเนี่ยนี่แหละเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่ ทำบุญละกิเลสเนี่ยเออนี่ก็เป็นของผู้มีปัญญามีความฉลาดขึ้นจักหน่อย มันก็ฮะมันก็ต่างกันตรงนี้แหละ ต่างที่บ่เข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าหั่นล่ะ เพิ่นสอนให้ทำบุญก็เพื่อละความยึดมั่นความตระหนี่ที่เหนียว ต่อสู้กับความ ขี้เหนียวความยึดนั่นล่ะของของเฮาของของเฮาอ่ะนะมันยึดไว้ สิไปให้ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง เนี่ยก็เลยมีการทำบุญกฐินนี่กฐินก็มีเรื่องของนายอย่างบุญนี่ ไม้ตินบาลนะเดี๋ยวประวัติของ สมัยพุทธเจ้า องค์ใดบุญนี่องค์ก่อนหรือองค์นี้ก็บ่จักเนาะ เราเป็นคนยากจนเป็นคนยากจนก็เลยโอ้ยเฮาที่เฮาเกิดมายากจนก็ย้อนว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดบุญให้ทาน รับทงรับจ้างก็เป็นทาสเขาเนี่ยนี่แหละนี่แหละมันบ่ได้ มีเหตุให้เกิดมายากจน ก็เลยคิดได้ก็เลยได้เงินมาก็แบ่งไว้กินแน่ครึ่งนึงเอาไปทำบุญแน่ครึ่งนึงอ่ะนะ เนี่ย ขนาดจนก็ยังรู้จักทำบุญนี่บ่คน คือเฮานี่โอ้ยไปให้หยังบ่มีสิกินยังสิไปทำบุญเฮ็ดหยังนะ <laughs> คนก็คิดไปเนาะ ก็ย้อนบ่ทำบุญเนี่ยนี่แหละมันก็เลยบ่ได้ อานิสงส์ในความร่ำรวยขึ้นมานะ มีน้อยกินน้อยแบ่งไปเด้ ให้มันมีศรัทธามีความเข้าใจนะว่าเออเหตุเนี่ยนี้แหละเฮาจังเกิดมาทุกข์เรายากลำบาก บ่เคยให้ทานนี่แหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญนะนะเป็นเรื่องบุญกรรม นะในทางโลกในทางสัตว์โลกคือทำอย่างก็ได้ เหตุปัจจัยกลับมา เพราะว่าการกระทำก็คือกรรมนั่นล่ะกรรมที่เจ้าของเฮ็ดก็คือ บุญคุณงามความดีไม่เฮ็ดบุญคุณงามความดีอานิสงส์ในเฮาเฮ็ด บุญนั้นกรรมนั้นนั่นแหละกรรมนั่นแหละก็ส่งผลให้เฮาได้รับ คือบุญกรรมก็เฮาก็ได้เกิดมาเป็นเศรษฐี รักษาศีลภาวนารักษาศีลก็เกิดมาเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวยงามเห็นบ่ <laughs> นี่แหละ ภาวนา ศึกษาเรียนรู้ สังขารบ่เที่ยงเกิดมาก็มีปัญญาเห็นบ่ มันก็ต่างกันอยู่ได้เห็นบ่เกิดมาแต่ละคนรวยอยู่แต่บ่มีปัญญาก็มีได้ <laughs> ร่ำรวยบ่ทานอย่างเดียว บ่รู้จักการภาวนานะบ่รู้จักว่าทุกข์เกิดจากหยังบ่รู้จักเหตุของทุกข์อันนี้แหละบ่มีปัญญาก็เลยทุกข์ก็เลยยึดในทรัพย์สมบัติว่าของเฮาเฮารวยเฮากันมีความสุขกับสมบัติที่มีอันนี้บ่มีปัญญาในในทางธรรม ปัญญาที่จะออกจากทุกข์ ในบางคนบอกบอกให้ทานเกิดมามีปัญญาอยู่คือพาหิยะอะไรเกิดบ่เคยให้ทานภาวนาอย่างเดียวอันนี้ มันก็บ่ดีคือกันได้เนาะภาวนาอย่างเดียว อดอดยากยากภาวนาไปก็โอ้ยอยู่หากินก็ยากลำบากจนเนี่ยนี่แหละ แต่ก็ยังดีเรายังมีปัญญาแม่นบ่ แต่เฮานี่จนก็จนปัญญาก็บ่มีแห้งทุกข์ตื้อแม่นบ่ มีหยังก็ทุกข์กับลูกกับผัวกับกูก็ทุกข์ ผู้นั้นกับผู้นี้ก็เฮ็ดให้กูทุกข์อันนี้แห้งหมดแห้งจนก็แห้งโง่แห้งปึกอะนะ เออบ่มีปัญญาอันนี้แห้งทุกข์ไปเต็ก <laughs> จนก็มีปัญญาใครอยู่ได้แม่นบ่ จนก็เลยโอ้ยบ่ทุกข์ดอกจนก็กรรมของเฮาเนี่ยศึกษาใจเจ้าของละอุปทานขันธ์ไปเลย นี่มันมีปัญญาเนี่ยมันก็บ่ทุกข์ เพิ่นจังว่าปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญานั่นก็คือนี่แหละความรู้ความเข้าใจเนี่ย ในใจในเหตุนี่แหละมาทุกข์กับหยังอยู่ชั่วคราวนึงในโลก นี่ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วกันนี่เนี่ย ก็ถอนความเห็นผิดเจ้าของเลย ไม่ได้อิจฉาคนรวยไม่ได้อิจฉาคนงามคนหล่อ เอาจังว่าอิจฉาก็อิจฉาผู้บ่ทุกข์นั่นล่ะอิจฉาผู้บ่มีกิเลส เออคือนายเอียง นาย โคบาลไปเลี้ยงงูไปเห็นพุทธเจ้านั่ง อยู่ในป่าแล้วโอ้ย คือคือสิบ่เป็นทุกข์อย่างเนาะ พระ พระรูปนี้บ่เป็นทุกข์อย่างเนาะ เห็นสมณะเห็นพระพุทธเจ้านั่ง พระพุทธเจ้าเจ้าบ่เป็นทุกข์กังวลอย่างเลยเพราะมันนั่งอยู่ในป่า หน้าตาก็ผ่องใส บ่มีความเร่าร้อนดิ้นรนในใจเลยบ่ พระพุทธเจ้าก็เลยว่าโอ้ย เราเป็นผู้มีความ เป็นผู้หนึ่งนะเป็นผู้หนึ่งแหละที่มีความสุขที่สุดในโลก เออ นายนี่ได้ยินแล้วโอ้ เป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลกว่าเฮาก็จะเปลี่ยนคือกันได้เนาะ เห็นไหนน้อยจังว่าเปลี่ยนเป็นผู้มีความสุขที่สุดเป็นผู้หนึ่งเนี่ยนะ เอาก็มาฝึกละกิเลสนี่เด้ไม่ละกิเลสนั่นไดเนาะ อืม นั่นแหละบ่คงจักขนาดนี้บางคนก็โอ้ ละกิเลสนี่บ่สินำไปสู่ความสุขที่สุดในโลก แม่นอยู่บ่มีแม่นบ่มีมีผัวหล่อมีมีงาม ได้ความร่ำรวยได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เฮามีความสุขที่สุดในโลกว่าแม่นบ่เฮาก็ได้กินอาหารแซ่บเฮาก็โอ้ยมีความสุขโอ้ยเป็นบุญเหลือเกินเป็นบุญข้าน้อยได้กินอาหารชั้นเลิศ บางคนว่าเป็นบุญข้าน้อยได้ไปเห็น อ่าอันนั้นเห็นอันนี้ได้ไปกราบ หลวงพ่อได้ไปกราบ พระพุทธเจ้าได้ได้ไปประเทศอินเดียเป็นบุญเหรอวะ นี่แหละคิดไปปรุงแต่งไปว่าเป็นบุญเป็นบุญคือเป็นสุขกันนะได้ไปเห็นแล้วก็ปรุงแต่งว่าเจ้าของเป็นสุข สิ่งวัตถุนั้นบ่รู้เรื่องนำ นี่มันอยู่ในใจที่เฮาที่ลุ่มหลงกัน นี่นะมอง บ่เห็นว่ากิเลสนั่นแหละเอากิเลสออกหั่นล่ะคือ ความสุขที่แท้จริง บ่มีความดิ้นรนที่จะจะเสวย หาอหย่างจากรูปเสียงกลิ่นรส มันต้องอาศัยบุญเป็นการล่อเลี้ยงในการ ดำรงชีวิตอยู่ เกิดมาจนก็เลยต้องให้ทานให้การกฐินนี่เด้ เราพอบ่มีเงินในติณบาลบ่มีเงินเป็นคนจน มันเลยรับจ้าง เป็นลูกรับจ้างเศรษฐีเนาะลูกรับจ้างเศรษฐีก็ต้องไปตัดหญ้าเก็บเงิน ก็บ่พอสิได้นั่นแหละ มีเสื้อผ้าอยู่ชุดหนึ่งอะไรเอ็นใดนอสิได้ เงินไปทำบุญก็เลยไปขายนะขายเสื้อผ้าแล้วแก้ผ้าขาย หาเบอร์ไม้แล้วมาเย็บเป็นอันนั้นครับ คุมกายเจ้าของไว้เอาเสื้อผ้าไปขายมันศรัทธาหลายเห็นบ่ ขายได้จักบาท มันว่าได้ห้ามาศกห้ามาศกก็สิบาทหนึ่งนั่นล่ะ ได้เงินบาทหนึ่งอันนี้ได้นี่ เออไปให้เศรษฐีบอกว่าเศรษฐีนี่เป็นประธานกฐิน เออ มาส่วนลูกน้องหั่นล่ะไปสิรวมกฐินน้ำน้อเออ ลูกน้องก็โอ้ยผู้นั้นก็เยอะเฮ็ดผู้นี้ก็เยอะเฮ็ดได้เนาะเออรวมกฐินนะนะมันบ่มีเงินแล้วเอาเงินใส่ไปเฮ็ดกฐินน้ำเพิ่น ขายเสื้อผ้าเจ้าของได้เงินบาทหนึ่ง เศรษฐีได้เงินบาทหนึ่งก็โอ้ยเราก็สาธุได้เราไม่ได้แม้ว่าปฏิเสธได้ทำบุญบาทหนึ่งห้าบาทสิบบาทก็ได้เออ เป็นบุญหมดเด้อ เราเอาเงินบาทหนึ่งแล้วไปซื้อเข็มมันบอกซื้อเข็มกับด้ายเนี่ยนะได้มีประโยชน์ได้ เอาไปมาเย็บให้พระเย็บผ้าจีวรอันนี้ละ เนี่ยได้บุญกุศลเนี่ยนี่แหละคน รู้จักศรัทธาในบุญ ก็เลยขวนขวายรู้จักเฮียนนะนะรู้จักเฮียนว่าเออ เกิดมานี่ ย้อนว่าเฮามีบุญบุญที่เฮาทำมาจึงเกิดมาเป็นคน ยังบ่มีบุญเนาะก็อาจสิเกิดเป็นหมาเป็นสัตว์นรกเนี่ยนั่นเรื่องของบาปกรรมเห็นบ่ แต่ว่าเนี่ยแหละ คำว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่ถ้ายังบ่ฮู้อริยสัจสี่หรือฮู้เหตุของทุกข์คืออุปาทานขันธ์ มันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดคือเก่า แม้สิมีความสุขกับรูป เสียงกลิ่นรส มันก็ยังมีตัวตนยังมีความเห็นผิด บ่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ เนี่ยเฮาจังว่าโอกาสเฮาได้มา พบพระพุทธศาสนาได้มาศึกษาฟังธรรมแล้วก็เนี่ยน้อมใจพิจารณาเบิ่ง พระเพิ่นเอาคำจริงมาบอกเอากลอุบายต่างๆมาให้เฮาได้ศึกษาเรียนรู้ วันพระก็มาในนี้แล้วมาทำบุญมาสมาทานศีลแม่นบ่ สมาทานศีลก็มีแม่นว่าเออพระเพิ่นสิให้ศีลดอก เพิ่นแค่เบาะศีลบอกว่าเว้นไว้เด้อความบ่ดีตรงนี้ ห้าข้อนี่เฮ็ดได้อยู่บ่เฮ็ดได้เจ้าก็สิได้พบกับความสุขสุคติ เฮ็ดบ่ได้เจ้าก็ได้พบความทุกข์ ก็มาบอกซื่อๆเนาะไม่ได้แม่นว่าเป็นผู้ให้ศีลเป็นผู้ให้บุญให้ทานนี่อย่างเฮาเป็นผู้บอกว่าเฮ็ดอันนี้มันเป็นบุญเฮ็ดอันนี้มัน เกิดคุณงามความดีเนี่ยเจ้าเฮ็ดเจ้าก็ได้ เหมือนว่าเพิ่นเอาบุญมาให้หรือว่าเอา ทางนิพพานมาให้มีอีหยังดลจิตดลใจกับเฮา เฮาต้องมีสติปัญญาในการฟังเทศน์ฟังธรรมตรงนี้แหละมันสิเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจ มันมีเหตุมาในนี้แต่ละคนแต่ละคนเห็นอยู่บ่ เกิดมารวยเกิดมาจนเกิดมาพิการ สติปัญญาต่างกันความศรัทธาในพุทธศาสนาก็ต่างกัน แม้เกิดมา ว่านับถือพุทธศาสนาก็บ่ได้สนใจวัดว่าศาสนา มาเข้าวัดบางเทื่อก็มาเข้าวัดก็ยังบ่เข้าใจคำสอนก็ยัง ยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนพระพุทธโลก พญานาคชาวพุทธเฮาเห็นบ่ คือบ่เข้าถึงคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าก็ลงไป แนวนั้นแนวนี้บางเทื่อพระก็สอนผิดอี ทำพิธีกรรมบวงสรวงอีหยังต่างๆว่าเฮาสิได้ดีมีเป็นขึ้นมาถือเลขถือหวยขึ้นมาก็ว่าโอ้ยนั่นแหละบุญโยมโยมถือถือเลขแหละโยมมีบุญ เฮ็ดบุญหลายๆเด้อ มันก็แม่นอยู่บุญน่ะ <laughs> มันก็เป็นเหตุปัจจัยแต่ละคนเฮาสิตั้งใจแต่ว่าเออสิเอาแต่เลขที่เลขมันก็ยึดมันก็ติดอยู่นั่นแหละ ได้มีได้ศรัทธาในความดีที่เฮาทำแล้วก็เออแล้วแต่สิผลสิ ให้ สิเกิดขึ้นนะผลกรรมสิเกิดขึ้นผลคุณงามความดีที่เฮาเฮ็ดนี่แล้วแต่ว่าเขาสิส่งผลยามใดก็แล้วแต่เฮาบ่สนถ้าผู้ภาวนาเป็น สิมุ่งมั่นทำความดีสงเคราะห์ ญาติพี่น้อง สงเคราะห์เมียผัวดูแลกันอย่างดีแล้วก็ศึกษาใจเจ้าของเนี่ยการศึกษาก็คือศึกษาธรรมะ ศึกษาใจที่มันยังมี ตัวตนมีกิเลสอย่างนี้แหละเนี่ย ความหมายในทางธรรม เข้ามาเรียนรู้ ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้านะก็ต้องเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตให้ถูกต้อง แม้นว่าเออมันบ่เกี่ยวกับเฮามันบ่เกี่ยวแนวใด มีแม้น ว่าเป็นเรื่องของพระของชีเป็นเรื่องของ สัตว์โลกที่เกิดมาอยู่นี่แหละ ถ้าบ่ศึกษามันก็มีตัวตนแล้วก็ทำกรรมต่อไปแม่นบ่ ทำกรรมก็ต้องเจ้าของก็รับกรรมต่อไป แล้วบ่แม่นเรื่องของเฮาแนวใดก็เรื่องของเฮาเต็มๆนี่แหละ เจ้าของยังทุกข์อยู่บ่ ทุกข์อันนั้นก็นั่งโง่อยู่หั่นเด้ทุกข์กะ ยังบ่ศึกษาทำให้เข้าใจบ่ปล่อยวางบ่ได้ ยังว่าผัวเฮา ลูกเฮา ของของเฮาอยู่เห็นบ่ เมื่อเกิดการสูญเสียพลัดพรากก็ให้ ฮือๆๆอยู่ มันยังว่างบ่เป็นมันยังบ่เข้าใจธรรมชาติมันเข้าใจธรรมะ เข้าใจธรรมะก็เออผู้นั้นผู้นี้ตายก็เออปลงสังเวชนี่แหละคนเฮาเกิดมา ก็ต้องตาย ต้องพลัดพรากเป็นธรรมดา คือจังบทสวดที่สวดกันอยู่หั่นดี นั่นแหละความจริงนะนั่นแหละความทุกข์ ความจริงที่เป็นทุกข์ <laughs> มีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ย ความจริงอันนี้ต้องแก่กันทุกคน แล้วก็ทุกข์กันพร้อมแก่มากก็ทุกข์ ฟ้าตามัวลุกก็โอยหนังก็โอย เสื้อบาทบางคนเสื้อบาทให้พรเอ้ารับพร ข้าน้อยโอ้ยหนังบ่ได้ข้าน้อยเจ็บเอวเห็นบ่มันเจ็บมันปวด <laughs> นี่แหละมันเฒ่ามันแก่มันก็เฮ็ดอย่างกันลำบาก สิย่อก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหละเนี่ย เจ็บแหละทรมานแหละเนี่ยความเจ็บเป็นธรรมดาเจ็บกันทุกคน เป็นความจริงบ่เป็นเนี่ย ก็ยอมรับแหละแม้ว่ามันเป็นความจริงมันบ่บังคับบัญชาบ่ได้มันเป็นสังขารที่บ่เที่ยงพุทธเจ้าให้ศึกษาเพื่อเข้าใจแล้วก็ยอมรับ นี่แหละเหตุปัจจัยของสัตว์โลกที่ยังท่องเที่ยวในวัฏสงสารก็ต้องเกิดมาทุกข์อยู่ในนี้ นั่นก็ตายที่สุดแม่นบ่ก็ต้องตายเกิดมาก็ต้องตายตายก็เป็นทุกข์บัด พลัดพรากจากสิ่งรัก ของนั้นของนี้ก็เป็นทุกข์เราต้องพลัดพรากแน่นอน ก็คือบ่พลัดพรากจาก เป็นกับจากตายไงเด้ไปอยู่หม้องนั้นไปอยู่หม้องนี้ไปทำงานหม้องนั้นหม้องนี้เห็นบ่ตะกี้ ว่าอยู่ตรงนั้นก็โอ้ย ปรุงแต่งว่ามีสุขมีทุกข์ไปหม้องนั้นแล้วก็ เหตุปัจจัยได้กลับมาบ้านก็ได้พลัดพรากจากตรงนั้นมามาอยู่บ้าน นี่เห็นบ่ ก็ชีวิตก็ดำเนินไปอยู่กับการเห็นนั่นเห็นนี่ กระทบอันนั้นกระทบอันนี้ แต่คนบ่ศึกษาธรรมก็คือว่าแล้วมันก็ยัง ยึดสุขทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ปรุงแต่งไป เพราะว่าเรื่องเล่าสิดีสิชั่วสิสุขสิทุกข์ในอดีตมันก็ดับไปหายไปว่าจะว่าพุทธเจ้าเนี่ยเอามา มาเป็น คิดวิตกกังวลดอก อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว อตีตังนันวาขเมยะอันนี้ เมื่ออดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วบ่ควรที่เอามาคิดพิไรลำพัน ปัจจุบันเป็นสิ่งที่ควรอยู่และก็เรียนรู้ศึกษา อนาคตก็ยังมาบ่ฮอดบ่ถึง บ่ควรสิไปคำนึง การศึกษาธรรมการเรียนรู้จิตใจเจ้าของนี่แหละ ผู้ใด เห็นขณะขณะ ที่บ่มีตัวตนกับสิ่งปรากฏนั่นล่ะทำจิตให้บ่ค่อนแค้นงอนแงน นี่แหละจิตของผู้เข้าใจ คือต้องเรียนรู้แหละมันจึงเข้าใจมันจึงเรียนรู้ว่าปัจจุบันนี่แหละสำคัญ ที่จะอยู่กับปัจจุบันเนี่ยใดบ่ให้ทุกข์ อยู่แบบไม่ทุกข์อยู่แบบไม่มีตัวตนนั่นแหละนั่นแหละเป็นผู้ที่มีความ สุขที่สุดในโลกแต่ว่า สุขในนิพพานแล้วบ่มีตัวตนมามีความบ่มีตัวตนมาเป็นผู้มีสุขหรอก แต่มันคือความรู้สึกที่ว่างเบาสบายนั่นแหละ แต่ว่าตัวตนสิบ่ยึดว่าเฮาว่างเฮาเบาเฮาสบาย มันเหนือเหนือการปรุงแต่งไปแล้วนะมันสิบ่มีตัวตนมามามีความสุขกับหยังนิพพาน นิพพานมันเหนือตัวตนเหนือตัวตนมาสุขกับทุกข์นะมามาสุข สุขจริงอยู่แต่ว่าบ่มีตัวตนมาสุข ภาษาสมมุติ ธรรมะแท้มันเป็นสิ่งที่สอนบ่ได้ อธิบายบ่ได้ แต่ ที่นี้มันอยู่ในภาษาโลกสมมติมันก็ต้องมาสื่อสารกันเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษา เพื่อให้เข้าถึงสภาวะ ที่สอนบ่ได้บอกบ่ได้นั้นสุข ที่บ่ต้องมีตัวตนไปสุขนั้น มันจึงเว้าบ่ได้อธิบายบ่ได้ดี นี่ธรรมะนี่มันสอนบ่ได้ได้เห็นอยู่บ่ บ่ต้องไปปรุงแต่งหยังหั้นนะบ่ต้องไปอธิบายหยังบ่ต้องเข้าใจหยังมันเป็นของเขาแนวนั้น ทีนี้ยังบ่เข้าใจก็เลยต้องมา อธิบายให้เข้าใจนั่นแหละว่าเออทุกอย่าง เป็นหยังเขาจังบ่ต้องไปอธิบายเขาเอาก็เขาบ่เที่ยงอันเดียวเขาเป็น ทุกขังเขาเป็นอนัตตาบังคับบัญชาบ่ได้ เนี่ยก็พิจารณาไปพิจารณาไปเออมันก็ เข้าใจไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆมันก็เลยหุบปะ หุบปะบ่ต้องอธิบายหยัง เออแม่นอีหลีนะ เป็นตามคำสอนพระพุทธเจ้าอีหลี อันนี้เป็นการละลายตัวตนที่จะมีเหลืองกับสิ่งปรากฏเป็นการภาวนาปฏิบัติธรรม ละอุปทานขันธ์ เป็นการ ทำลายตัวตนเป็นการตัดกรรมมาละว่ายังไงสิบ่สร้างกรรมทำเวรกับไผเวลาเฮา รู้สึกมีดีกับผู้ใดหรือว่ารู้สึกดีมันก็สิมีสติ บ่ให้มีตัวตนโผล่ขึ้นมาเป็นกรรมอันนี้บ่ เฮารู้สึกดีเฮาก็เป็นกรรมเด้เฮาพอใจเขาอะนะ พอใจเขากันเยอะ เยอะมีความสุขเยอะเห็นหน้าเขาเนี่ยนี่เห็นบ่เยอะคุยกับเขาเห็นบ่บางคน เยอะคุยกับหมาเยอะคุยกับหมูไปได้นี้แหละเห็นบ่พอใจ มันเป็นกรรมคือกันได้ <laughs> ยึดเด้มีตัวตนพอใจในรูปมันเด้ ภาวนาก็คือจะมีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเพราะว่ากับหมากับหมูกับ อหย่างต่างๆนี่แหละนี่แหละศึกษาใจตัวเองในนี้ นี่เรื่องของธรรมะ สภาวะธรรม นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ไม่ได้แม้เรื่องอันมาทำพิธีกรรมอ้อนวอนไหว้ และชีวิตเจ้าของสิดีขึ้นบ่ได้เรียนรู้ ร่างกายที่มันเสื่อมไปแก่ไปแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันไป มันบ่ศึกษา บางคนก็บ่อยากฟังเนี่ยนี่แหละบ่อยากฟัง สอนแต่เฮ้ย สอนแต่เรื่องทุกข์ คือบ่บอกว่า สอนให้เห็นสุขเห็นอะไรจะมีความสุขก็นี้ล่ะก็สอนให้เห็นทุกข์นี่ล่ะว่ามันเป็นความจริงที่เราควรที่ทำการศึกษาเรียนรู้ว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นธรรมดาธรรมชาติ ก็บ่ยึดมั่นถือมั่นแหละ มันมีปัญญามันจะมีตัวตนเยอะนี่ได้เสพเสวยนะ นี่ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าสติปัญญาคนมันต่างกันในนี้แหละเพราะว่าบ่ได้อบรมมา นั้น การฟังธรรมนี่มีคุณประโยชน์หลาย ครูบาอาจารย์เพิ่นจึงเน้นฟังธรรม แต่ต้องฟังธรรมที่เป็นความจริง ก็ให้เกิดปัญญา เหมือนฟังธรรมแล้วให้มีตัวตน ฟังให้ดีๆแหละธรรมะดับทุกข์ ธรรมะใดที่สอนให้เฮานี้ คลายความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสใดอันนั้นคือต้องแล้ว เหมือนฟังธรรมแล้วว่า สายนั้นบ่ดีสายนี้บ่ดีอาจารย์นั้นดีอาจารย์นี้ดี <laughs> มันมีแม้นเป็นไปเพื่อการ ละกิเลสไม่เป็นไปเพื่อการก่อ ก่อความบ่พอใจผู้นั้นก่อความพอใจผู้นี้อยู่ แล้วพ้นทุกข์ในไหนอ่ะนะ นี่แหละเราเข้าใจธรรมพระพุทธเจ้าแล้วมัน ไม่ได้สนใจผู้นั้นผู้นี้บ่ได้สนใจสายนั้นสายนี้ดอก บ่ได้สนใจผ้าเหลืองผ้าขาวดอกสนใจจิตใจเจ้าของนี่แหละ มีความโง่หลงเป็นตัวตนนี่มันก็เออ แสดงว่ามันมีกิเลสมีทุกข์ เมื่อเข้าใจแบบนี้ คำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นมาสอนให้เรา เรียนรู้เจ้าของ ให้ละกิเลสโลภโกรธหลงในใจเจ้าของ แม้นมาเอาชนะผู้นั้นผู้นี้ ชนะใจเจ้าของบ่ได้สิไปชนะผู้ใดได้ซะหรือมันไปชนะม่านอยู่ไส ชนะใจคือชนะกิเลสเจ้าของ ชนะใจเจ้าของได้อีหยังเกิดขึ้นมันก็นั่นแหละมันก็ชนะมันคือมันบ่มีตัวตนนั่นแหละคำว่าชนะใจเจ้าของชนะความบ่มีตัวกูนั่นล่ะ <laughs> ทุกข์เกิดขึ้นก็บ่มีกูมารับอันนี้มันก็ชนะหมดแหละ ไม่ว่าชนะ บ่ได้ชนะใจเจ้าของเลยผู้ใดมาด่าก็หึ่มหึ่มขึ้นเนี่ย ก็แพ้แหละ จะไปชนะอีหยัง นั่นแหละจึงว่าฝึกให้เจ้าของดีก่อนชนะใจเจ้าของได้ก่อน มีกำลังแล้วก็มันก็ เข้มแข็งนั่นแหละ บ่หวั่นไหวต่อ สิ่งกระทบ นั่นแหละจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยแรงลม ภูเขาภูผาที่ นี่แข็งเห็นบ่ภูผา ก็ไม่หวั่นไหวด้วยแรงลมแหละลมแห้งส่ำไหนหินภูผามันก็ซื่อๆอยู่ จิตใจที่ฝึกดีแล้วก็บ่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ผู้ใดเอาลาภสักการะมาให้ก็ซื่อๆอยู่ดิ อันนี้บัดเขาเงินมาให้เออโอ้ยเจ้าได้กฐินหลายเด้อเป็นสิบล้านโอ้ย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 ดีใจได้โยโห่ร้อง <laughs> อันนี้มันหวั่นไหวอันนี้ อืมโอ้ยเจ้าคือได้กฐินน้อยแท้โอ้ยน้ำมอยหงอยเหงาโอ้ยอันนี้ก็หวั่นไหวคือกันเป็นทุกข์ <laughs> ฝึกใจบ่ดีอันนี้โง่โย่เห็นบ่ เออ ฝึกใจได้แล้วไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์หรือนินทาสรรเสริญก็ตามที่เฮาเจอเนี่ยก็ นั่นแหละบ่หวั่นไหวคือใจซื่อๆอยู่ดิ มีตัวโกมาเป็นสุขทุกข์กับหยัง นี่แหละคำสอนพระพุทธเจ้านะ อยู่ไสล่ะก็อยู่ใน ใจเจ้าของนี่แหละที่ต้องเรียนรู้พิจารณาตามคำสอนเพิ่น เนี่ยพิจารณาเบิ่งเอา เอาอาตมาฟังส่ำนี้แหละเอาสาธุ
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย